คอยล์เย็นแอร์ไม่ทำงานเพราะอะไร วันนี้ผมก็ไปหาคำตอบโดยรวมมาให้นะ เพราะว่าถามคำถามนี้มาจริงเนี่ยมันกว้าง แต่เอาสรุปปัญหาที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆดีกว่าว่าเฮ้ยมันไม่ทำงานมันเพราะอะไร แล้วจะตรวจเช็คยังไงในเบื้องต้นแล้วกันนะครับ สำหรับคอยล์เย็นแอร์ไม่ทำงานจริงๆผมแนะนำนะให้ตรวจเช็คที่เบรกเกอร์ก่อนบางทีเบรกเกอร์เราใช้มานานๆมันเสียได้นะครับหน้า contact สองหน้า contact เนี่ยมันไม่ถึงกัน เรื่องที่ 1 ก็ วัดไฟขาเข้าขาออกว่าได้ 220 โวลต์ไหมฝั่งไลน์มันออกไหมฝั่ง neutral มันออกครบไหมบางทีมันขาดขาใดขาดหนึ่งก็แก้ไขในเบื้องต้นไปก่อนนะครับก็ได้ แต่ด้วยถ้าตรวจเช็คแล้วตัวเบรกเกอร์แล้วมันออกมันทำงานปกติ เราก็ไปดูเรื่องของตัวนี้นะครับ เช็คที่ตัวรีโมทดิเฮ้ยเรากดสั่งงานไปเนี่ยมันออกไหมไฟตัวอินฟราเรดเนี่ยเราใช้มือถือพวกไอ้ซัมซุงนะตรวจสอบได้นะครับ ค่าสัญญาณอินฟราเรดมันออกไหมเปิดกล้องขึ้นมา แล้วก็เอาตัวรีโมทเนี่ยยิงไปที่กล้องดูว่าสัญญาณอินฟราเรดจะออกไหมสีแดงๆถ้าไม่ออกรีโมทคุณไม่ส่งสัญญาณอันดับแรกนะครับและ3เนาะถ้าตรวจสอบรีโมทแล้วมันใช้งานได้ 3 ตัวรับสัญญาณรีโมทที่เจอกันบ่อยเนี่ยพวกLG รุ่นไฟด้านขวา 3 อัน มุมนั้นเนี่ยไฟด้านขวาสีขาว3จุดนะครับ เจอกันบ่อยคือตัวรับสัญญาณจริงๆก็ไม่ค่อยได้เสียนะครับ สายซ็อกเก็ตมันหลุดมันหลวม เพราะว่าเวลาล้างมันมีการถอดประกอบบ่อย หรือสายมันสกปรกอ่ะ พอสกปรกเสียบถอดเข้าถอดออกบ่อย ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับ LG ตัวนั้นนะ แล้วก็มีอีกหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวรับสัญญาณมีปัญหา แล้วก็ตรวจสอบเรื่องที่4ไหมที่ 4 หรือที่ 5 นะครับ ตรวจสอบไฟ 220 โวลต์ว่า เฮ้ยมันไปรออยู่ที่แผงหรือยัง บางทีระหว่างเบรกเกอร์มาถึงแฟนคอยล์คอยล์เย็น หรือไฟเข้าคอยล์ร้อนใช่ไหมครับ ไฟมันไม่ถึงมันไม่มารอ มันจะเอาไฟไหนมาจ่าย เช็คอย่างอื่นแทบตายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ผมให้ไปเช็คนะครับ ไฟ 220 โวลต์ดูว่ามันเข้าคอยล์เย็นหรือคอยล์ร้อน แต่ถ้ามิซูไดกินส่วนมากมันจะเข้าคอยล์ร้อน ถ้าแอร์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อ 80% ผมว่ามันเข้าคอยล์เย็นนะครับ มันจะมีสายเข้าคอยล์เย็น หรือว่าจะมีสายแบบ มันมาสักเมตรกว่าๆให้เราต่อไฟ 220 โวลต์เข้าตรงนั้นอาจจะมีการหลุดหลวม หรือหนูกัดสายก็ดีนะครับ ลองตรวจเช็คดูแล้วกันประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับแอร์คอยล์เย็นไม่ทำงานนะครับ ลองตรวจสอบประมาณ5หัวข้อนี้ แล้วท่านจะหาคำตอบได้ในเบื้องต้น ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง Armชวนคุยนะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับ Facebook ที่ Mono2 นะครับ TikTok Mono2 นะครับ อยากให้หาข้อมูลสาระดีๆอะไร ที่ผมสามารถไปหามาให้ท่านผู้ชมได้ลองบอกลองกล่าวมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมครับ